ขนมจีนกุ้งสดหอยแครงค่ะพี่น้อง มากินแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ ตำใส่ กระปุ่นของแม่รถเองนี่ล่ะ มามาค่ะ มากินแซ่บๆนำกัน อยู่ในกับผักอันผักอะไรนะ อันฟันฟ้าเด้อค่ะเด้อ ผักแก้มคือผักอันฟันฟ้า อืม น้ำลายแตก สดตัว ผักอันผักอีตูค่ะ ผักคุณตู่ หรือว่าใบแมงลัก อืม กุ้ง กุ้งสด มาค่ะพี่น้อง อืม แซ่บมาก อืม อืม มากินแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ อืม ลืม สตอพี่น้อง สตอสดๆจากต้น อืม บ่ได้แกะ ผู้ปกครองมาให้ กินมันเทิงเปลือกนี่เนาะสดมากเลย กินบ่คือบ้านคือเมืองเพิ่นเดี๋ยวถ้าเจ้าก็สิว่าอีกอะ ผู้จอบถ้าว่าก็ได้ ลืมแกะไหมคะ ขนมจีนอยู่ข้างล่างเด้อค่ะ อืมลืมเอาไอ้นี่มากิน ไอ้อะไรก็